สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านวันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะฮานอยนะคะ สูตรของแอดเนาะ ช่องของแอดนะคะ จะมีสูตรฮานอยแอด สูตรฮานอยหลาน โอ้ วันนี้แตกทั้งน้าทั้งหลานเลยนะคะ ทุกคน มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปหิง เอาไปปังกันนะคะ ช่องของแอดนะคะ จะมี YouTube ช่องเดียวนะคะ จะมี YouTube ช่องเดียวไม่มีเพจ ไม่มีกลุ่มนะคะ ไม่รับงานเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นเด้อค่ะ ทุกคนไม่รับงานนะคะ เว็บการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคน อันนี้เน้นและย้ำนะคะ ถ้าไปเจอที่ไหนนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีปักลงปักลิงก์นะคะ มีแต่ว่าแปะคลิปนะคะ <laughs> เอฟ ซี หาไม่เจอนะคะ คลิปสลงสรุป แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้แปะเยอะนะคะ เพราะว่ามีครั้งหนึ่งโดนเตือนมานะคะ ไม่รู้ไปทำผิดกฎอะไรเขานะคะ ทุกคน ไปโดนอีตัวไหนเข้าก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ เขานึกว่าเป็นลิงก์การพนันหรือเปล่านะคะ <laughs> เพราะว่าพวกเว็บการพนันจะชอบมาวางเนาะ แอดนี่บล็อกแทบไม่ทันนะคะทุกคน โอ้ยวางทีเป็นร้อยยูเลยนะคะ เขาเอิ่นยังก็อันร้อยร้อยยูบ่เขาเอิ่นเอิ่นถืออยู่บ่เออหันละค่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนแล้วก็มันจะมีคลิปนะคะ อันนี้ชี้แจง เอฟ ซี นะคะ หลายรอบแล้วเนาะก็ขออนุญาตพูดอีกเนาะ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่นะคะ มันจะขึ้นว่าเออสมาชงสมาชิกอะไรนั่นแหละค่ะ ถ้าแบบว่าถ้าอยากดูต้องสมัครสมาชิกนะคะ เอฟ ซี ไม่สมัครก็ได้นะคะ แอดเปิดปล่อยเปิดปกตินะคะ ปล่อยตามเวลาปกตินะคะ ทุกคนแต่นะคะ อันนี้เป็นคลิปที่แอดลงค้างไว้ค่ะ เพื่อรอที่จะลงนะคะ อย่างเช่นนะคะ แนวทางฮานอยอย่างเงี้ยเนาะ แอดก็ทำไว้ตอนกลางคืนใช่ไหมกลางกลางคืนพอเช้ามาแอดก็ปล่อยนะคะ แต่ว่าในระยะเวลาที่แอดทำไว้นะคะ ค้างไว้ตอนกลางคืนนั้นนะคะ YouTube เขาก็จะตรวจสอบใช่ไหมคะ ตรวจสอบเนาะ ตรวจสอบนะคะ แต่ว่าตรวจสอบเสร็จนู่นนี่นั่นแอดทำปกเสร็จนะคะ ใครที่อยากรับชมรับฟังนะคะ ก่อนใครนะคะ อยากรับชมรับฟังไวนะคะ แนวทางโอ้ยข่อยบ่ถาหัวเศร้าดอกข่อยใจห่อนว่าสั่นก็นั่นแหละค่ะ ก็ไปสมัครทาง YouTube ได้นะคะ แต่ว่าพอถึงเวลานะคะ แอดก็จะปล่อยคลิปตามปกติของแอดนะคะ ปล่อยไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ แล้วแต่ เอฟ ซี ค่ะจะสมัครไม่สมัครเพราะว่าคลิปที่แอดทำค้างไว้นั้นคือคลิปรอลงนะคะ รัฐบาลไทยก็ดีส่วนมากจะเป็นพวกรัฐบาลไทยนะคะ ที่ทำค้างไว้นะคะทำค้างไว้รัฐบาลไทย แต่ถ้าพวกเป็นฮานอยลาวพัฒนานี่ก็จะทำค้างไว้ตอนกลางคืนแล้วก็ปล่อยเรื่อยๆนะคะ ปล่อยเรื่อยๆ หรือ สองถึงสาม ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนจะสรุปนะคะ บางทีนะคะ ชุดสรุปนะคะ แอดก็ทำไม่ทันนะคะ บางทีมันโหลดคลิปนานเนาะทุกคนเนาะ งวดที่ผ่านมานั่นนะคะยังตรวจสอบไม่เสร็จเลยนะคะแอดยิ่งเสียวอยู่นะคะแต่แบบว่าโอ้มันมันค่ำแล้วเนาะยังสรุปยังตรวจสอบไม่เสร็จนะคะตรวจสอบเป็นประมาณชั่วโมงนะคะยังไม่เสร็จนะคะแอดก็เลย กดแบบลงไปเลย <laughs> ไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยลงไปนะคะแต่ว่าภาพมันจะไม่ชัดนะคะภาพมันจะไม่ชัดมันจะอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะเห็นเขาเขียนบอก แอดก็แต่บางทีนะคะถ้าแบบว่าเราเขาตรวจสอบแล้วเราไปติดลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่องเราจะโดนบล็อกทันทีนะคะเราก็ต้องส่งเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ ประมาณนั้นค่ะเราก็เลยต้องตรวจส่งคลิปให้เขาตรวจสอบนะคะไอชุดสรุปนี่จะตรวจสอบนานนะคะเพราะว่าคลิปมันยาวคลิปมันยาวค่ะลาวพัฒนา สรุปรัฐบาลไทยก็ก็ตรวจสอบนานค่ะแต่ว่ามีวันหนึ่งนะคะที่ฮานอยนะคะตรวจสอบนานมากนะคะเป็นทั้งเกือบทั้งวันนะคะแอดโอ้ใจตุบตับตุบตับตุบตับ <laughs> ใจคอไม่ดีนะคะทุกคนเขาตรวจสอบนะคะถ้าถ้าบางทีเขาตรวจสอบเจอนะคะเขาก็จะจอดำให้เราเลยนะคะแล้วก็จะดีดึงออกทันทีนะคะ นั่นแหละค่ะเคยเป็นแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เราตรวจสอบพบเขาจะบอกเราตรวจสอบพบนะคะอะไรสักอย่างนี่แหละ คุณต้องทำการยื่นขอร้อง YouTube <laughs> ตายบัวไป ดีนะเขายังเขียนเป็นภาษาไทยอยู่เอามาดูกันนะคะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะอันนี้ก็ชี้แจงให้ เอฟ ซี ฟังผู้ใดมาฟังเจ้าแอดว่าฟังแอดจุ่มแน่จ้ะเอามาดูนะคะสี่ ห้า หกของเราได้อะไรบ้างนะคะห้านะคะก็เข้าไปพิเศษเนาะเอาลืมวงกลมไว้เออสร้างมันเถอะค่ะ ห้า หกนะคะห้า หก สาม หกนะคะเอาวงกลมไว้เนี่ย ห้า หก สาม หกนะคะมันเข้าตัวเด่นนะคะ เข้าตัวเด่นนะคะตัวเจาะเราก็ค่อยกากบาทถูกเนาะอันนี้ตัวเจาะเข้าอันนี้สามตัวเข้า เออนี่นะคะทุกคนสามตัวนะคะแตกเออห้าวันติดนะคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะสามตัวฮานอยของเราเนาะห้าเก้าหนึ่งมาจริงๆทุกคนมาจริงๆนะคะห้าเก้าหนึ่งเลิศเลยนะคะทุกคนวิลิสมาลาเลิศสแมนแตนนะคะโอ้ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยกับ เอฟ ซี ที่ได้นะคะทุกคน ได้กันไหมเนาะห้าเก้าหนึ่งนะคะโอ้เลขเอ็ดฝันด้วยโอ้เอ็ดกีจนเจ็บคอเอาสูตรล้านก็แตกหกสามเจ็ดนะคะสูตรล้านก็แตกเหมือนกันนะคะกาชาตินะคะ เอาดีใจกับทุกท่านที่ได้มาดูกันนะคะเก้าหนึ่งนะคะเต็มเต็มเลยนะคะเก้ากับหกปัญหาโลกแตกนะคะปัญหาโลกแตกจริงๆต้องกลับหัวต้องรวบเอามันเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมาหมดเลยนะหกเก้านะคะหกเก้าก็มา วี ไอ พี แล้วก็ไปลาวพัฒนาด้วยหวานเจี๊ยบเลยแม่นบ้างใครที่จอบฮานอย วี ไอ พี ว่ามันจะออกอะไรนะคะจะไปซื้อเออลาวพัฒนาหวานเจี๊ยบเลยนะคะทุกคนนี่เนาะเอานี่นะคะก็แตกไปนะคะห้าเก้าหนึ่ง เก้าสองหนึ่งนะคะอันนี้สามตัวเนาะแอดจับสามตัวให้ดูนะคะ เก้าสองหนึ่งนะคะเลิศเลยหลักร้อยของเราเข้าแค่นอยกิจนะคะคือห้านะคะนี่เนาะห้านะคะนอยกิจนอยพัฒนาหกเข้ากาชาสี่เข้าสาโอ้หกอยู่นี่นะคะหลักร้อยเอามาดูนะคะของวันที่วันที่เท่าไหร่เนาะวันที่ห้านะคะวันที่ห้า วันที่ห้านะคะ ทุกคนนี่นะคะ ของวันที่ห้าฮานอยรวมนะคะฮานอยรวมของวันที่ห้านะคะ ของวันที่ห้าเนาะ ห้าทับหก ทับ หกแปดนะคะห้าทับหกทับหกแปดเนาะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างเนาะพอได้กันไหมนะคะโอ้ยแอดดีใจด้วยนะคะที่เขามาติดตามแล้วได้แอดขอให้ปังๆทุกวันเลยนะคะถ้าตามสูตรนะคะมันจะเก้าตัวเก้าชุดก็คือตรงนี้เลยนะคะที่เหลือรอบนอกก็คือตามใจฉันนะคะแอดก็หาจับเอาตัวชงตัวชอบบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ว่าถ้าตามสูตร เอฟ ซี ไปทางนี้ได้เลยนะคะก็คือเก้าตัวเก้าชุดเนาะ มาดูนะคะฮานอยรวมนะคะวันที่ห้านะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเด่นนะคะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สองนะคะสอง สี่ สอง สาม สอง สองนะคะหนึ่ง สาม สี่ สาม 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 สองนะคะเน้นหนักๆค่ะพวกนี้เน้นหนักๆเก้า หก เก้า ศูนย์เม็ดเดียวนะคะ เดาเอาคิดว่ามันจะมานะคะศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สองตัวกันนะคะพวกนี้ตัวกันถ้าชอบด้วยก็จัดนะคะรอบนอกนี้เป็นตามใจฉันนะคะตรงนี้ก็คือตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะเนาะเอามาดูในตารางกันนะคะหนึ่ง สาม เก้า หก สอง สี่ ศูนย์นะคะหนึ่ง สาม เก้า หก สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม สี่นะคะสอง สอง สาม สอง สอง สี่ สอง สาม สาม สอง สาม สี่นะคะถ้าพรุ่งนี้นะคะหวยออกสอง สาม สาม สองนะคะนี่ถ้าหวยออกหกคู่นี่โอ้ยปิดซอยเหลี่ยงเลยค่ะน้อยได้กระซางค่ะยิ่งเฉพาะนะคะสอง สอง สาม สอง สาม สามนะคะปิดซอยเลี่ยงเลยค่ะอันนี้ก็เป็นเลขทูบนะคะเลขทูบเราก็แปลงนะคะแอดกับแปลงตามภาษาแอดเนาะนี่เนาะเอ้ย ถ้าหกเก้าสองมาบนยิ่งคือสิจับวะลาวพัฒนาเนาะเอามาดูนอยกิจนะคะเจ็ดแปดนอยพิเศษแปดเก้านอยปกติสองหนึ่งนอย วี ไอ พี สี่ห้านอยกาชาศูนย์สามนอยสามัคคีแปดเก้านอยพัฒนาสามสี่หลักร้อยเก้าศูนย์หนึ่งนะคะหลักร้อยให้ไปที่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะกับแนวทางฮานอยของทางช่องนะคะสวัสดีค่ะ